มื้อนี้เฮาไปหาลูกค้าเฮาบ่ได้ไปแค่ว่าเฮาสิไปขาย แต่มื้อนี้เฮาไปให้ในส่วนของความปลอดภัยเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตให้กับลูกค้าเฮาฮักลูกค้าแบบใดเฮาก็อยากให้ปกป้องดูแลลูกค้าแบบนั้น สวัสดีค่ะชื่อจอยนะคะนางสาวอัชราพงศรีค่ะดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บริหารหน่วยนวพล50คุณวุฒิที่ได้รับติด MDRT 2021 ค่ะอาชีพเก่าจอยเป็นพนักงานต้อนรับสายการบินจุดเปลี่ยนที่ให้มาร่วมงานกับ AIA เพราะว่าตอนนั้นได้ลาออกจากที่ทำงานเก่าเฮาเลยเริ่มมองหาสวัสดิการเพราะว่าตอนที่อยู่ทำงานสายการบินมันมีสวัสดิการให้เนาะค่ะยามเฮาเจ็บป่วยแต่ว่ามื้อนี้เฮาลาออกแล้วเฮาบ่มีสวัสดิการเลยก็เลยมองหาประกันสุขภาพก็เลยได้มาร่วมงานกับ AIA ค่ะ เวลาเฮาเฮ็ดงานเก่าเฮาก็ดูแลความปลอดภัยให้ผู้โดยสารในการเดินทางแต่ว่าธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตเฮาสิได้ดูแลความปลอดภัยของลูกค้านี่ดูแลในเรื่องของสุขภาพวางแผนการเงินวางแผนการศึกษาบุตรการวางแผนชีวิตให้กับลูกค้าเฮาบ่ได้ไปแค่ว่าเฮาสิไปขายแต่มื้อนี้เฮาไป ให้ความรู้เกี่ยวกับประกันให้ประโยชน์เกี่ยวกับลูกค้าเวลาเขาเข้าโรงพยาบาลคนแรกที่เขาคิดถึงก็ต้องคิดถึงตัวแทนประกันชีวิตที่ดูแลเขาแม่นบ่คะลูกค้าก็โทรมาขอบคุณเฮาก็รู้สึกแบบว่านี่แม่นบ่คือความรู้สึกของผู้ให้แล้วก็คนที่เขาได้รับเขารู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณก็เลยรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีคุณค่าค่ะจอยบ่ได้ไปขายแค่ประกันแต่มื้อนี้จอยไปให้ความรู้สึกที่เฮารู้สึกจริงใจเฮาอยากให้ลูกค้าวางแผนการเงินอีหลี เป็นเหมือนครอบครัวค่ะเฮาฮักลูกค้าแบบใดเฮาก็อยากให้ปกป้องดูแลลูกค้าแบบนั้น ก็อยากบอกทุกคนเนาะค่ะอยากให้ลองตัดสินใจลองคิดเบิ่งว่ามื้อนี้คุณอาจสิบ่ทันได้กล้าก้าวเข้ามาพอมื้อนี้ได้มาเฮ็ดงานกับ AIA จริงๆแล้วบริษัทมีความมั่นคงแล้วก็เป็นอาชีพที่เป็นผู้ให้ค่ะแล้วก็มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อสังคม